ถ้าคุณกำลังมองหาระบบขายของหน้าร้าน และระบบจัดการสินค้าสำหรับธุรกิจของคุณ เราขอแนะนำเครื่องและระบบจาก Qashier ที่มีทุกฟีเจอร์ที่รองรับทุกความต้องการของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขายของ คิดเงิน รับเงิน การจัดการร้าน สะสมแต้ม ดูแลพนักงาน รายงานยอดขาย และอื่นๆ อีกมากมาย โดยระบบ POS ของเราสามารถใช้งานได้บนทั้งแท็บเล็ต Android และเครื่อง POS จาก Qashier ที่มีทั้งแบบตั้งโต๊ะ และแบบพกพา เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยค่ะ สำหรับการขายของขายสินค้า ระบบของเราสามารถรองรับการใส่รูปภาพลงในเมนูได้ สามารถแยกหมวดหมู่สินค้าได้ เห็นชัด กดง่าย ไม่ต้องจดใส่กระดาษ ถ้าต้องการใส่ส่วนลด ก็สามารถทำได้ก่อนคิดเงิน หรือสามารถตั้งค่าโปรโมชั่นก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะ ในส่วนของการรับเงินของลูกค้านะคะ เรารองรับช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย โดยที่สามารถเลือกช่องทางการรับเงินได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด หรือสแกนจ่าย ที่ร้านสามารถโชว์ QR code ให้ลูกค้าสแกนจ่ายได้ทันทีที่หน้าจอได้เลย Qashier POS พิเศษตรงที่เรามี Dynamic QR ที่ขึ้นยอดให้ลูกค้าเอง และยืนยันยอดให้ร้านค้าอัตโนมัติ ไม่ต้องห่วงว่าลูกค้าจะกรอกยอดเงินผิดนะคะ นอกจากนี้ยังรับชำระเงินรูปแบบอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าเราสามารถออกใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีได้ด้วยนะคะ และยังสามารถส่งใบกำกับภาษีผ่านทางอีเมลได้ด้วยค่ะ ทุกยอดขายที่ขายได้จะถูกบันทึกลงในระบบ โดยสามารถดูย้อนหลังได้ค่ะสำหรับบิลที่ต้องการยกเลิกก็สามารถยกเลิกได้ เรายังสามารถช่วยมัดใจลูกค้า เพิ่มฐานลูกค้าด้วยระบบสมาชิก เพื่อให้ลูกค้ากลับมาที่ร้านซ้ำลูกค้าสามารถสมัครสมาชิกผ่านเครื่องได้เลย แค่ใช้ชื่อกับเบอร์ของลูกค้า ระบบสมาชิกจะช่วยให้ร้านค้าสามารถขายแพ็กเกจหรือขายเครดิตให้กับลูกค้าได้ เช่น แพ็กเกจซื้อคอร์สนวดหน้า เครดิตเงินสำหรับซื้อกาแฟ หากเป็นร้านหลายสาขา ก็สามารถใช้ฐานข้อมูลเดียวกันได้ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ายอดขายเป็นยังไง ก็เปิดดูได้จากรายงานที่ระบบหลังบ้านแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ โดยสามารถเปิดดูบนมือถือ แท็บเล็ต หรือในคอมก็ได้ ส่วนเรื่องสต็อกก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อมีการใส่จำนวนสต็อกลงในระบบแล้ว และเมื่อสินค้าได้ถูกขายออกไป สินค้าก็จะถูกตัดออกจากสต็อกโดยอัตโนมัติค่ะ ตั้งค่าให้แสดงจำนวนสินค้าที่เหลือบนเมนูได้เลย และเมื่อสินค้าเหลือน้อยกว่าค่าที่กำหนดเอาไว้ ระบบก็จะแจ้งเตือนได้ ร้านค้าสามารถแก้ไขข้อมูลสต็อกผ่าน POS หรือที่ระบบหลังบ้านก็ได้ค่ะ ช่วยให้เรื่องสต็อกของร้านง่ายขึ้นมากๆ นอกจากนี้ระบบของ Qashier ยังช่วยร้านค้าในการจัดการดูแลพนักงานได้อีกด้วยนะคะ เช่น เรื่องใบลงเวลางาน บันทึกออกงานและเข้างานก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงการสร้างรหัสให้พนักงาน สร้างสิทธิ์การเข้าถึงของพนักงาน คิดค่าแรงหรือค่าคอมมิชชั่นก็ทำได้เช่นกันค่ะ สำหรับร้านอาหารสามารถเลือก option ให้กับอาหารได้ เช่น เลือกระดับความหวาน เลือกท็อปปิ้ง และถ้าเป็นร้านอาหารที่เปิดให้คนเข้ามานั่งโต๊ะที่ร้าน กินก่อนจ่ายที่หลัง ใช้ระบบจัดการโต๊ะของเราช่วย สามารถทำให้จัดการดูแลร้านได้ง่ายขึ้นเยอะ รับออเดอร์และคิดเงินที่โต๊ะสะดวกมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญใช้คู่กับระบบ KDS หน้าจอแสดงผลในห้องครัว และระบบสั่งอาหารผ่าน QR ได้ และยังมี Add-on Food Delivery ด้วยค่ะ ถ้าเปิดร้านเสริมสวยและต้องการล็อกห้องหรือล็อกเวลาให้กับลูกค้าใช้ ก็มีระบบจัดการห้องและระบบจัดการเวลาให้ใช้ด้วยนะคะ สำหรับร้านขายเสื้อผ้า คุณสามารถกำหนดตัวเลือกสีและไซส์ของเสื้อผ้าแต่ละแบบ และเมื่อขายออกไป ระบบจะตัดสต็อกให้เองอัตโนมัติค่ะ ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างการใช้งานของ Qashier POS และเรายังมีฟีเจอร์ที่จะช่วยการจัดการร้านของคุณให้ง่ายขึ้นอีกมากมาย รวมถึงบริการหลังการขายที่จะช่วยตอบคำถามของคุณด้วยค่ะ หากคุณสนใจระบบ POS ของ Qashier สามารถติดต่อได้ที่เลยค่ะ